สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้จะพาพี่น้องจี้ตามต่อแนวทางตัวเลขของพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะเกาะติดไว้เด้อครับพี่น้องพ่อเสริฐ ว่าว่างหัน เขาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะพร้อมกับตัววิ่งลูดเจ็ดกับมาครับพี่น้องครับสายวินกับเขาครับผม เด่นเจ็ด กับเขาครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อเสริฐ อ่าก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อเสริฐงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกสิบหก นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเสริฐเด้อครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพ่อเสริฐกันเลยครับ เชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผมครับผม
เอาเต็มเต็มเลยพ่อครับผมหวดว่างหัน ครับ แต่ว่ากะ ล่างขึ้นบนน้ำตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะหกเจ็ดครับผม
แม่นเพราะว่าเพราะว่าซีมันมาหลอกไง
โอ้สี่
ซีมันมาหลอก
สี่มาหลอกครับผม
เพราะว่าซีมันเด่นมากเลยช่วงช่วงเมื่อกี้นะแต่มันบ่มาแต่ว่ามันมาเจ็ด
ครับ เกือบแตกสามตัวครับผมสี่หกเจ็ด
เอาคันแม่นคันแม่นพ่อเสริฐมันใจว่าเอาเจ็ดเอาเอานั่น เพราะว่ามันไปซี่หลายเกินไปก็เลยจับใส่ซีซื้อ
ครับ สายหลุดก็ได้เฮ้คือเก่าแล้วครับผม
แต่บ่ แต่บ่เป็นหยังกับ เอฟ ซี ก็รู้สึกว่าจะอุ่นหนาปลาข้างกันอยู่หรอกผู้ใดก็ได้
ครับ
อ่ะผมนั่นอยู่เพราะว่าจะเป็นทางกลุ่มไลน์หรือว่าจะเป็นทาง YouTube ก็
ครับผม
ก็จะได้ฟังๆกันอยู่ดอก
ครับ
อ่ามีบางคนที่ออกมาคอมเมนต์อ่าตัดแข้งตัดขาพ่อเสริฐก็ แต่พ่อเสริฐก็บ่ว่าดอก
ครับผม
ก็ให้ไปให้ไปซื้อปลาไหลมากินจักหน้อยนะพ่อจะได้ราบรื่น
<laughs> ครับ
จะกินแตะหมูไก่ไหล
<laughs>
อ่า
เอาครับ
เอาตามแนวทางเขาต่อบ่ได้สนใจละ
ครับผม
อ่าแนวทางลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีหกหก
ครับพ่อ
วิ่งวิ่งเด่นสาม
เด่นสาม
รองเก้า
รองเก้า
กันหนึ่ง
กันหนึ่ง
อ่ารูดสามกับเก้า
ครับ
รูดสามกับเก้าเม็ดเดียวสาม
เน้นสามครับผม
อ่าแต่ว่าจะประมาทหนึ่งนะ เพราะว่าเม็ดเดียวสามจะประมาทหนึ่งนะเพราะว่ามื้อนี้มีโอกาสเห็นหนึ่งนำ
ครับ ครับ
ได้กันแต่ก็มีโอกาสเบิ้ลประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับนี้
ครับพ่อ
อ่า อ่าพ่อเสือก็จะจับให้อ่าตามปกติแหละอ่าแปดหางคือเก่านั่นแหละบนแปดหางล่างแปดหางเพราะว่า
ครับผม
เป็นอาจารย์ที่บ่เก่งคือเพิ่น เขาก็ต้องจับหลายตัวแน่นอนอย่ามันบ่ถือ
ครับ
อ่าเพราะว่า เอฟ ซี เขาเจ้าก็ออกมาคอมเมนต์ว่า จับหลายตัวญาติมันบ่ถือบ่คะแม่นอีเดียนล่ะยอมรับอยู่ดอก
<laughs> ครับผม
เอา อ่า หน่วยล่าง
หน่วยล่างครับ
อ่าสามสองเก้า
สามสองเก้า
อ่าสามสองเก้าหน่วยล่างพ่อเสริฐ อ่ายิ่งไปอยู่ที่อ่าเก้ากับสามเด้อ
ครับผม
อ่าหน่วยบน
หน่วยบน
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
อ่าพ่อเสริฐยิ่งมาอยู่ที่เก้ากับหนึ่งนะ
ครับ
อ่าหน่วยบน อ่าชุดวิน
ครับ
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
สามเก้าห้าสี่
สามเก้าห้าสี่
อ่าขันมันขันมันขันบ่ขันบ่มาเบิ่นน่าจะเห็นอ่าสามตัว
ครับ
แต่บ่มาเบิ่นน่าจะมันก็ พอเผยที่ความมั่นใจว่ามื้อนี้น่าจะเบิ่นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น
โอ้เบิ่นอีกแล้วครับผม
เออ อ่าชุดจับคู่บน
ครับผม
หกหก
หกหก
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ห้าสี่
ห้าสี่
สองศูนย์
สองศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อ่าพอเสร็จยิ่งให้จริงๆก็คือ อ่าให้ไปเป็น อ่า สองศูนย์กับ หนึ่งหนึ่ง
สองศูนย์กับหนึ่งหนึ่งครับ
ให้ไปสายบน สองศูนย์กับหนึ่งหนึ่งมั่นใจว่ามันมันจะมาบน
ครับ
อ่าคือคืองวดที่แล้วก็ก็ก็เป็นแบบนี้แหละแต่มันก็ไปลงพลังอยู่ล่างวัดมันมาสายเดียว
ครับผม
อ่าชุดจับคู่ล่าง
จับคู่ล่าง
อ่า เก้าเก้า
เก้าเก้า
หกสาม
หกสาม
สองสอง
สองสอง
สามสาม
สามสาม
สี่เก้า
สี่เก้า
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ที่ว่า
เจ็ดสองเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แปดสอง
แปดสอง
สองเก้า
สองเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
อ่าพอเสริฐยิ่งให้เคียงๆคืองวดเมื่อกี้น่ะงวดเมื่อกี้น่ะพอเสริฐนี่ให้หาให้หาหางแต่ว่าพอเสริฐเอาแบบเคียงๆให้สองหางก็คืออ่าห้าเจ็ดกับ ยังจำว่าจำบ่ผิดอ่ะ
ครับ
อ่างวดที่แล้วน่ะให้ให้เน้นให้หาหางก็แต่ว่าเน้นให้แค่สองหาง
ครับผม
อ่าถ้า ถ้ากลุ่มแรกเขาเจ้าก็ได้กันเคียงๆอยู่ อ่างวดพอเสริฐก็จะยิ่งให้เคียงๆก็คือ
ครับ
อ่าพอเสริฐมันใจว่าให้ให้ไปสองเก้ากับสามสามไป
สองเก้ากับสามสามครับผม
ล่าง เพราะว่าพอเลขมื้อนี้ว่าเลขสามมันมันดูเด่นแน่นะ
ครับผม
อ่าถ้ามันจะเบิ่นมันก็จะน่าจะมาตามนี้แหละ อ่าชุดสามตัว
ครับผม
เก้าสามสาม
เก้าสามสาม
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์
เก้าห้าสี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
อ่าพ่อเสริฐอ่ายิ่งให้คิงคิงก็คือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสี่ห้าเก้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสี่ห้าเก้าครับ
อ่าอ่าโอเคอ่าครบครบถ้วนกระบวนความก็ที่อยู่ประมาณนี้
นี่ครับผม ครับ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าให้อ่าลักหน่วยลักหน่วยแบบที่ว่าจะให้ให้บ่รุดอ่ะอ่าพอเสือไข่ไปสี่หางเบิ่งนะแบบแบบที่หน่วยบนล่างนะตัวนี้นะ
แนวทางตัวเลข ครับผม ครับ
มันจะมีอ่าหนึ่งสองสามแล้วก็เก้า
หนึ่งสองสามเก้า
อ่าอันนี้อันนี้หน่วยหน่วยบนล่างแต่ว่าที่พ่อเสือแยกให้ต่างหากก็คือเบิ่งชุดแรกกันแหละ
ครับผม
แต่ว่าสี่ตัวนี้น่าจะเห็นแน่นอนสี่ตัวนี้
ครับ นี่แหละครับผม เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่ที่จะ
ถ้าผู้ใด ถ้าผู้ใดอยากอยากได้ อยากได้เต็มสูตรอ่า
ครับ ครับผม
เต็มสูตรอ่าที่พ่อเสริฐเทลงไปก็อ่า add ไลน์เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาหาพ่อเสริฐโดยตรง
ครับ ครับผม
หรือว่าอยากได้ตัวเน้นเด็ดเด็ดสองสามเม็ดก็โทรมา
ครับ
อ่าบ่กับว่ากันเพราะว่ามันจะมีที่เด็ดไข่อยู่แต่ละช็อตแต่ละช็อต
ครับ
แต่ว่าเป็นหยังพ่อเสริฐจังให้ไปหลายตัว
ครับ
ให้ที่มีความมั่นใจว่า บางที่เรียกอาจารย์อื่นเพิ่นมาฮะสองสามหางเสียแต่มันมาตรงกันเขาก็จะได้มีมีความมั่นใจว่าเออ
ครับ
เลขพ่อเสริฐก็มีอยู่เว้ยก็ได้จับไปใส่สินะ
ครับ โทรหาพ่อเสริฐได้เด้อครับผมที่เบอร์โทรบอกเบอร์โทรได้พ่อ
ก็บอกไว้ที่ดอก ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
สี่สามศูนย์เก้า
สี่สามศูนย์เก้า
อ่า
นี่แหละครับผม
พ่อเสริฐรับได้ตลอดเวลานั่นแหละ
ครับ
add ไลน์เข้ามาหรือว่าจะจะโทรเข้ามาครับบ่เป็นหยังเอาเอา
ครับเอา ก็มาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ขอบคุณพ่อเสริฐเด้อครับผม
ครับผมครับผม
ครับส่งมันมาเป็นน้ำกันครับพี่น้อง
ครับรับด้วยสาธุสาธุสาธุ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับเลขพ่อเสริฐเด่นสามรองเก้ากันหนึ่งครับพี่น้องเนาะวิ่งรูดสามกับเก้าครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะขึ้นตัวเลขให้เด้อครับพี่น้องครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ